โปรดอน
ครับ
โปรดอนว่างไหม
ว่างครับโปรชาญ
เฮ้ยโอเคเลยเยี่ยม คืออย่างนี้
ครับผม
โปรชาเนี่ยตอนนี้คืออัปเดต Product ที่อยู่ในถุงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว T Series ตัวใหม่ใช่ไหมแล้วก็ Driver ไม้3นี่ก็เป็น TSI ตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้ไฮบริดอ่ะซึ่งโปรชาญก็ชอบตัวนี้มากๆนะ
ครับ โอเค
ตัว TS2 เนี่ย
ครับ
แต่อยากจะลองตัว TSI 2 หน่อย
ได้ลองเทียบกันได้โปร
ไฮบริดนะ
โอเคเดี๋ยวโปรตีอันนี้ให้ผมดูเป็นตัวอย่างก่อนว่า flight เดิมเป็นไงอะไรเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนหัวแล้วดูก้านใช้ก้านเดิมเลย
ได้
Apple to Apple เลยครับผม
โอเคโอเคได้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 
flight ดีนะครับ โอเคผมเห็น stock shot โปรละ
โอเคเขาปกติเนี่ยเราชอบตี draw
ครับ
นิดนึง
ทางถนัดเลยใช่ไหมโปร
ใช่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 โอเค
โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น TSI 2 โอเคก็
โอเค
หัวใหม่ก้านเดิมครับโปร
แล้วเอางี้ลองสรุปให้นิดนึงคือข้อแตกต่างระหว่าง TS2 เนี่ยกับ TSI 2 Hybrid เนี่ยมันมีอะไรบ้างโปรดอน
โอเคมันจะมี CG ที่มัน เหมือนทำให้ launch ได้ลอยโด่งมากขึ้นนะครับแล้วก็มันจะเบาลงนิดนึงเสียงมันจะใสขึ้นนิดหน่อย
อ๋อโอเคแต่ดูหัวนี่ น่าตีมาก
ใช่ไหมครับ
น่าตีมากใช่
คือตีแล้วเข้าเป้าแน่ๆ
โอเค
โอเคเห็นได้ชัดเลยว่า flight ball มันจะโด่งขึ้นเสียงมันจะแหลมใสกว่า
ใช่คือความรู้สึกนะคือมันรู้สึกว่าแบบเสียงมันติ้งกว่านิดนึงกว่าตัวเดิมเนาะที่ตัว TS2 อ่ะโอเคเดี๋ยวลองอีกลูกหนึ่ง
ใช่ไหมครับ ใช่
ลูกนี้โดนเต็มๆเลยโปรดอน
โอเค stock shot
Stock shot
เข้าทางโบ
ใช่คือตอนนี้มันทวนลมนิดๆเพราะฉะนั้นดูจาก
ใช่ครับ
flight ball นะ
ครับ
ลูกไอตัว TSI 2เนี่ยออกมาแรงกว่า
ถ้าอย่างเงี้ยเห็นได้ชัดเลยครับ average นะ ball speed เท่าเดิมนะครับโป
โอเค
เนาะ spin น้อยลงแต่ launch สูงขึ้น peak height เท่าเดิมหายไปฟุตหนึ่ง แต่ carry เนี่ยจากของเดิม219อันนี้เป็น224ละคือ carry เพิ่มขึ้นมา5หลาง่ายๆเลย
โอ้ 5 หลาเลยเพราะจากไอตัวน่าจะเป็นไอตัว
ใช่
CG ถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อก็พูดง่ายๆคือไฮบริดตัวนี้มันจะเหมือนกับเป็น
นะครับ
High Launch Low Spin
ใช่
แล้วก็ได้ระยะเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 5 หลา
ถูกต้อง ใช่ครับ
โอ้
carry ได้เพิ่มขึ้น5หลา total
ใช่เลย ใช่เลย
โปรจะได้เยอะขึ้นหน่อยนึงเพราะว่า landing มันยังเท่าเดิมอยู่อ่ะของเดิม total 234 ของใหม่241เลยเพิ่มขึ้นมา 6-7 หลาเลยล่ะ
โอเคถ้างั้นโปรดอนเราไม่ต้องคิดอะไรกันมากทีเนี้ยเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่าในสนามตอนนี้ดีไหม
ครับผม ได้จัดไปครับโปร
ได้ไหมโอเค
เดี๋ยวผมไปหยิบถุงก่อน
ได้ทีนี้นะครับหากใครที่สนใจนะครับที่จะลองมาทำ fitting นะครับแล้วก็ test อุปกรณ์ตัวใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น T Series รุ่นใหม่ TSI หัวไม้1หัวไม้3นะครับหรือแม้กระทั่งตัว Hybrid ที่เป็นรุ่นของ TSI Series นะครับสามารถมาทำ fitting ได้นะครับที่ธนาซิตี้ Titleist National Fitting Center นะครับข้อมูลทางด้านหน้านี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณโปรดอนมากๆเลย
ด้วยความยินดีครับผม
นะฮะไปรีบไป tee off กันดีกว่า
ได้ครับไปเลย
รีบไป tee off ดิรีบไป tee off กันดีกว่า